นี่
โซโซ
น้องโซสี่แล้ว
โซโซ
โซโซ
น้องโซโซ
โซโซ
อันนี้ใครนี่ใครนี่ลูกอันใครอ่ะ อันใครลูกของลูกใครอันใคร
ย่า
โอ้ย่า ย่าอย่าไปลูกเออรักยาไหม รักไหมลูกรักไหม รักไหม รักมากไหม มากไหม
มัง
เก่งมากมากเก่ง
เออ
นอนกับยาไหมคืนนี้นอนกับยาไหม นอนกับยาไหมเอานี่ไปดักยากันลูกไปนี่ดักยากันไปเดี๋ยวไปดักยาเดี๋ยวไป
เมื่อคืนก็บอกนอนกับย่า
อันนี้ดักยากันเดี๋ยวลูกดักยาก่อนปู่จ้า
ปู่ชาแล้วปู่อะไรอีก ปู่อะไรนะ ปู่ศักดิ์ป่ะ
ปู่อะไรน้องโซ โซปู่จักเอ้
ปู่ศักดิ์
ยายอะไรคนนี้ ปู่อะไรนะ
ปูได้
ปู่ชาติและปู่อะไรอีก
โอ้
ปู่ปุ๊โอ้
ปู่ปูโอ้ยเก่ง
ปู่ศักดิ์เลยเปล่า
อะไรเนี่ยโซนอนกับใครโซนอนอยู่กับใคร โซนอนอยู่กับใคร
ย่า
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 และคนนี้ใครคนนี้ใคร
ยายเล็ก
ยายเล็กแม่ท่า